สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend สองร้อย ซี ซี นะครับผม จัดทรงคาเฟ่นะครับ สวยมากคันนี้ ตัวรถนะครับ พร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ โดยรวมก็ทรงเดิมๆนะครับ มีตัดท้ายมาจัดทรงมานะครับ ท่อเดิมๆนะครับผม ล้อยางเดิมๆ ดอกเหลือๆนะครับ พร้อมใช้ ตัดท้ายมานะครับ เบาะสวยๆเลยตุ่นมดนะครับ ชุดสีเดิมนะครับ มีรอยขีดข่วนทั่วไปนะครับ ตามการใช้งานนิดหน่อย แฮนด์เดิมนะครับผม ไมล์คันนี้อยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลนะครับ เครื่องยนต์ดีปกตินะครับ เดินเบานิ่งๆเลย โดยรวมสวยสะอาดนะครับผม คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ